เอาล่ะพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันใน Roblox Keyword นะนะซึ่งเราไปทำการใช้ไอเดียอันสุดล้ำค่าของเราแล้วก็เออทำไมเราถึงไม่ไปผจญภัยในที่ต่างๆของโลกใบนี้บ้างเราก็เลยมาเปิดที่ดินแดนแห่งอารยธรรมอย่างอินเดียนะนะแล้วก็รู้สึกว่าจะมี map ต่างๆให้เราได้เข้าไปดูเยอะแยะเลยแต่ว่าที่สนใจที่สุดก็คือเออ map ขุดไปหาอินเดียโอ้ยพวกมึงเข้ามาดูดิเฮ้ยไอ้สอสุกุนะมึงมาดูเฮลิคอปเตอร์ตรงนี้เนี่ยข้างบนหัวมึงเนี่ยแม่ง skin แนวอ่ะ ไอ้บอมมาล้านขายระเบิดไอ้สองร้อยรูปีเองเหรออ๋อมันเป็นแบบจุดพลุเออพวกมึงเราสามารถจ่ายแปดร้อยบาทเพื่อซื้อนิวเคลียร์ได้อ่ะนี่มันเป็น map ขุดไปหาอินเดียตรงไหนวะ
อ๋อ นี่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 ตรงนี้
โอ
นี่เนี่ยคน้มันขุดอยู่เป็นรูเลยเนี่ยลงเลย
เรา อ๋อเราต้องลงไป เฮ้ย จะถึงอินเดียแล้ว
เฮ้ย
<laughs> จะถึงอินเดียแล้ว
เฮ้ยดูดิเราได้ตังค์รัวๆเลยอ่ะ
เฮ้ย
เออลงมาเรื่อยๆเลยอ่ะ
เฮ้ยอาจจะถึงแล้วจริงๆก็ได้ดูดิมันขุดกันอยู่
เออมันพยายามขุดกันอยู่เออลงไปเลย
เฮ้ยยังยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เฮ้ยนี่นี่ฝั่ง
ลงไปเลย
ยังไม่ถึง
นี้ได้อีกอ่ะเฮ้ยแม่ง
นี่ยังไม่ยังไม่ถึง
โอ้ ยมันพยายามขุดกันอยู่โอ้ยมีคนเต็มเลยดูดิ
พยายามขุดกันอยู่
เฮ้ย
เรื่องขุดวางระเบิด
ขุดเลยเราต้องไปให้ถึง สองพัน รูปีเพื่อไปถึงอินเดีย แบบแม่งมันอ่ะออกเลย
เอาไม่ขุดแล้ว
หมดเล
จะขุดไปทำเหี้ยอะไรอ่ะอินเดียเขาใช้เครื่องบินบินไปไม่ใช่ขุดไปไอ้สัส
ย
เฮ้ย The India Army กูแม่งเออดีเลยพี่เอาหมวกสอหอไปเผยแพร่พวกมันดูนะว่าพวกเราแม่งมีเกียรติยศขนาดไหน
เฮ้ย
โอ้ยเล่นเป็นทหารเลยโอ้เปิดมาให้เราเลือกเป็นทหารได้ด้วยมีวัวด้วยอย่าไปยิงนะมันเป็นพาหนะของพระพระพระอิศวร
ไอ้สวนละ
โอ้ย เอ็ม พี ไฟ ข้างในข้างในอินเดียอาร์มี่มันมีอะไรอยู่วะเฮ้ยแม่งแม่งเปิดอิปโป้ให้ดูอ่ะ เข้ามาทำไมเข้ามาทำไมเข้ามาทำไม
เฮ้ยไม่มี damage
โอ้ปืนปลอม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่มีกระสุนออกเลยซ้ำอ่ะโอเคกูเบื่ออินเดียแล้วเราลองไป map ที่แบบว่าโจลูโนโจบาน่าเขาอยู่ด้วยก็คืออิตาลีอะนะอิตาลีก็ต้องเป็นโอ้เป็นกรุงโรมดิอิตาลี roleplay โรมอิตาลีนี่ไงโหกดไลค์ถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ น่าจะเชื่อถือได้สุดๆเลยล่ะกูจะเป็นเดียวโลนะมึงเป็น Silver Chariot นั่งรถเข็นนะเดี๋ยวจัดแบบ roleplay ให้เลยแหละเขาบอกให้กราฟิกสี่บวกเพื่อที่จะทำให้ได้รับประสบการณ์นั้นยอดเยี่ยม
เตือนอะไร
โอ้โหแบบดีจริงด้วยเข้ามาเร็วทุกคน
โอ้โห
เออไปเกตตื่นมาแล้วแล้วตรงมานะแล้วเขาจะให้ไฟฉายเรามาทำไมแบบสว่างขนาดนี้
ไอ้ยบูมเนี่ยมันไม่มีท่อด้วยเราดึงท่อน้ำออกมาได้ด้วย สำรวจข้างล่างอ่ะโอ้ยมีผีวะเนี่ย
อ้าวเข้าไปดูดิ เฮ้ยลงไปได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
บอกให้เราสำรวจท่อน้ำเลย
แป๊บเดียวนะ ใช่มันต้องค่อยๆลงไปกูว่าแม่ผีอ่ะแม่ผีอ่ะ
อ้าวลงเลย
อ่ะเอาแล้วล่ะ <laughs> เอาแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าเราจะมาสำรวจกรุงโรมมาเที่ยวเออ
เออ <laughs>
<laughs> หลอกกูมาเล่นเกมผี
เออบรรยากาศมันแย่ว่ะ
เออกูว่าแม่งเกมผีแล้วล่ะไอ้เหี้ยแถมยังเดินได้อย่างเดียวด้วย เฮ้ย ให้ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เชี่ยประตูลับเออ
มีผีวะ
อุ้ย
โหยแล้วอย่างมืดอ่ะ
เออไอ้เหี้ยมี เสียงอะไรวะ
<laughs>
เราเราเอาเมาส์ซูมเข้ามาหน้าสุดได้เลยนะบูมมันจะเป็น first person อ่ะ
เออว่ะอย่างนี้ก็โดน jump scare ดิ
โอ้โห
jump scare ตายห่าเลย
ดูดิมีศพมีศพเต็มเลย
เดี๋ยวเราไม่ใช่จะมาสำรวจกรุงโรม นี่ให้กูมาทำอะไรในเกมนี้เนี่ย jump scare มาแล้วกูออกนะกูบอกไว้ก่อนกูจะมาเที่ยวไอ้เหี้ยไม่ได้มากลัวนี่อะไรอีกเนี่ย โอ้มีเสียง
เฮ้ย เสียงแล้ววะ เสียงไม่ได้เข้าไปเลยอะ
จะมีเสียงน่ากลัวทำเหี้ยอะไรอ่ะพวกกูมาเที่ยวไอ้เหี้ยกูเป็นนักท่องเที่ยวนะ โอ้แม่ปัญญาอ่อน
โหกะโหลกเต็มเลย
และที่เราวาดฝันว่าการไปได้ไปเที่ยวกรุงโรมและนั่งกินไอศครีมของพวกเราล่ะ
เฮ้ยห้องอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีกดอะไรสักอย่างด้วยแตะ symbol
เออ โอ
เอาเอาละไอ้เหี้ย
้เสียง
มีของพันนี้อยู่ด้วย อย่าบอกนะว่าแตะตรงนี้แล้วประตูตรงนู้นเปิดอะประตูประตูอัปมงคลเมื่อกี้
อ๋อเอออาจจะเป็นประตูมุมสุดนู้นเปิดนะ
แล้วมันเล่นเกมผีได้ไงวะเนี่ย
<laughs> ไหนละแผนการกินไอศครีมข้างกรุงโรมเรา
ไหนโปโลนาเลฟอ่ะไหนใจกูนั่งรถเข็นไง
<laughs>
ไหนใจกูนั่งรถเข็น
แม่งกูออกเลยกูไม่เล่นแล้ว
<laughs>
กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยพวกกูต้องการมากินไอศครีม <laughs> ไม่ใช่เดินในโครงกระดูก
Five minutes later.
เราลองไปประเทศลาวดูดิหุยลาวปาร์ตี้พวกมึงลาวปาร์ตี้เข้ามาเป็นบ้านสุดหรูแล้วก็มีซุปเปอร์คาร์จอดเต็มเลยอ่ะเฮ้ย
ตัวขับรถได้ด้วย
เฮ้ยอ้าวกูพวกกูมาเล่นปาร์ตี้กันแล้วทีนี้เฮ้ยพวกนี้แม่งไม่ใช่ bot ใช่ไหมเนี่ยเป็นคนเลยนะ
เฮ้ยแมว
ผมว่าบอทนะในห้องมีก็เราสามคน
อ้าวไม่ไปเกมพวกนี้คนทั้งนั้นแหละเราจะมาในกินกินเดิมพวกเรากินเดิม
มีป๊อกเด้ง
เฮ้ยเฮ้ยแม่งมีเหล้าขาวด้วยเออบ้านบ้านเลยเนี่ย
เฮ้ยนักโต
นายนารุโตะ
มันมันมันโตดิ
เฮ้ยเรารู้ตัว
เฮ้ย you are my friend อ่า นารุโตะอยู่ประเทศลาวได้ไงเนี่ยไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นเหรอไปเราไปขับซุปเปอร์คาร์พวกมันดีกว่าวะ
ระวังนะมันเร็วมาก <laughs> มันเร็วมากเลย
โอ้ยเอ้ยมาแล้วกูจองเอสคาราบาโจสีแดงคันนี้
มันแรงมากเลย
อ้าวเอสคาราบาโจเข้าไปไม่ได้โอ้ย โอ้ย
เออมันแรงมาก
ทะลุแบบไปเลยตกแบบไปแล้ว เอ้ยเอ้ยประเทศเรามีตกแบบด้วย Islands of Vietnam Farming Job อ้าวมาแล้วล่ะโอ้ยโหลดนานมากเลยพวกมึง
โหคนเล่นเยอะจังอ่ะ
ใช่กูเข้ามาแบบว่าเพิ่งโหลดได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองอะตอนนี้
ทำไมผมเป็นประชาชน
ฮะกูโหลดได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์มึงเป็นประชาชนได้ไง
เฮ้ยมีมีธงบอกด้วยธงชาติ
ไอ้ยมาถึงก็มีตังค์ห้าแสนเลย แต่เออมีมีธงบอกอยู่ว่าเรามาจากประเทศอะไรมาจากไทย
อ๋อแอน anti-cheat เด้งกูโดนแบนเลยอ้าวโดนแบนเลย
เดี๋ยวและโดนแบนได้ยังไงวะ
โดนแบนออก map ไปเลยอ่ะ
ไอ้นี่เปิดโปร
ไม่ได้เปิดกูจะเปิดทำไม่
แม งเล่นแบบเวียดนามยังใช้โปรอีกเออไอ้เหี้ยกูว่าทำไมแม่งเก่งยังวะเหี้ยแม่งใช้ใช้โปรสู้กูเนี่ย
แล้วกูจะได้ทำไม
Five minutes later.
โอเคพวกเราตอนนี้เราย้ายประเทศมาแล้วเรามาอยู่ฟิลิปปินส์
แม่งเอ้ยสำเนียงคนเรียน
ฟิลิปปินส์โอเคไหนดูดิฟิลิปปินส์มีอะไรบ้างฟิลิปปินส์ national อ้าวแนว police อีกแล้วโอ้ดูโหดเลยคนเล่นโคตรเยอะเลยคนเล่นเป็นร้อยเลยเออ
เฮ้ยเขามีพิมพ์ประกาศเซิร์ฟเวอร์เหมือน
เออหรือว่าจะเป็น map เกี่ยวกับไอ้นั่นอีกแล้วนะ
<laughs> จำลองการเป็นตำรวจ
จำลองไอ้นั่นน่ะ
<laughs> ผมว่าได้ใช่นะ
อ้าวลองเข้าไปดูดิ
เฮ้ยเนี่ยมีฝึกด้วยเนี่ย
อ้าวถนัดเลย
<laughs>
เฮ้ยของถนัดเลย
เฮ้ยแม่งครูครูฝึกมีปืนทุกคนเลยเออแต่เขาไม่ยิงมั่วเลยเขามีอะไรจะทำมากเลย roleplay เขาอะ
เออไม่มียิงว่าเป็นปกติเราตายแล้วเว้ยเล่น
เออ
เออเดินอย่างเงี้ยดูพวก
เกมคนไทยอ่ะ
เรา
มึงดูไว้บ้างเห็นไหม
เราแค่มาชมการฝึกอะเขาไม่ทำอะไรเรา เฮ้ย
มันมีคนยิงปืนด้วยอ่ะ
เฮ้ย
แต่เขา
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อย่ามีมี
ก็ไม่ได้ยิงเรานะ
แต่คนที่เขาถือปืนถ้าเราไปยืนข้างๆเขาเขาจะยิงเราไหม
นี่ขึ้นมาประกาศข่าวเลย
เฮ้ยมันเขียนมันมันเขียนไว้อยู่ว่าถ้าเกิดข้ามเส้นจะโดนยิง
พูดจบตายเลยอ่ะ พูดจบตายเลย
มันเขียนเอาไว้อยู่ข้ามเส้นโดนยิง
เอ้ยพูดจบจริงเลย
มันมันคือบอทป่ะเมื่อกี้
ไม่ไอ้บอทนะมาหาหน้ามันยิงเราเลย
อ้าวแต่งตัวดิเงี้ย
เฮ้ยระวังโดนยิงนะ
อ้าวแต่งหน่อยดิมาละกู
อืม
อืมอ้าวโล้นเลย
<laughs>
โล้นเลย
อะไรยิงไปยิงไม่หยุดเลยอ่ะ
เอ้ ยโดนยิงตาย
เฮ้ยมันบอกบอกว่าอย่าใส่ชุดพีที
บัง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 
เฮ้ยบังบังบังเลยนะบัง
บังบังบัง
บังปืนบัง
บังบังยิงประชาชนนะ ไอ้ทะลุสามตัวเลยกูเริ่มโกรธละไอ้กด F มีแดดด้วยอะ F
ไปกด F วิ่งด้วยอืม
อ๋อวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
นี่แย่งเลย
ไอ้โดนดำเลย
ไอ้ระเบิ
ไปนัดเดียว
ดระเบิด
เฮ้ยบาเลตวุ้มบาเลตทาวอน
เลย
มันเอามาเลยจริงกู
เออบาเลตเลยก็บอกว่าเริ่มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวท่าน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 ซ้ายเนี่ยพี่บุ๋มเนี่ยมีเส้นแดงบอกอยู่
อ๋อห้ามเส้นอ่ะอันนี้ถ้าเกิดจะทำไง
ห้ามเกินเส้น
เอาดิ
ถ้าเขาเห็นเอ้ยเขาไม่เห็นพี่พี
อ้าวแล้วทำไงอะทีเนี้ย
อ่า
แล้วกูมองอย่างเงี้ยกูนั่งเลย
เฮ้ยพี่พี่พี่
เขาเห็นแล้ว
เฮ้ยไอ้ป้า
กลัว
พวกกูกวนตีนดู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 พี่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 มึงดูความเร็วกูไม่ไงขึ้นแล้วก็ลง
กลัวตีเลย
ขึ้นลงเลย
เออยิงเลยยิง
อะไรอีกไอ้ไอ้กูออก
เฮ้ยเราเสร็จเลย
ออกมานอกเส้นแล้วนะ
ไอ้ตรงนี้มันมีแต่คนใหญ่คนโตบุม
เกินเส้นเลย อ่ะถ้าอยู่ตรงเส้น โอ้ยยิงยิงจังวะ
เออ
แม่งปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดใช่ไหมพี่ลองเดินไปเหยียบเส้นนี่แต่ไม่เกิน
เหยียบเลย
ไม่เกินเส้นดี
แล้วถ้าเกินนิดนึงอะ
ไอ้กวนตีนแล้ว
โอ้ เกือบตาย
แม่งผู้บัลลังก์
เฮ้ยซื้อเอเคได้บุม
ใช่เหรอ
มึงกดที่ช็อปดิบุมล่างซ้ายอ่ะ
ไอ้เหี้ย พวกมึงทำเหี้ยอะไรวะไอ้คนใหญ่คน พวกมึงทำอะไรกันไว้วะกูรีจอยก่อนไอ้เหี้ยมาแล้วเอเคกู
เฮ้ย มัน มันมีซื้อยศด้วยเป็นพันบักเลย
เฮ้ยใช่เหรอ เอางี้กูก็ใหญ่เลยดิ
เนี่ยมันมีแบบเป็น police major พันบักเลย
เอาแล้วซื้อมาไหนปืนนะ
อ้าวอย่าบอกแล้วต้องเป็น police major ก่อน
อ้าวหลอก
อ้าวเหรอ
หลอก
เฮ้ยเป็นร้อยบักเลยนะเฮ้ยแม่งสามารถซื้อยศได้อย่างตรงนี้เลย
ไอ้บุมหลอกดิ
เฮ้ย
พี่ลอง
เดี๋ยวกูเป็นสองบังก่อนแป๊บนึง
พี่ลองซื้อสองบ้างก่อนลองถูกๆก่อน
กูยศสองกูยศสองบังแล้วไอ้เหี้ยกูจะไล่ยิงพวกมึงแน่นอนสองบังทำงานเอาไหนอะยังเป็น
อืม
citizen อยู่เลย
เอ้า กูมึงไม่ได้เป็นเออ
เย็ดแม่ใส่เลยพี่มันไม่รู้กูใส่พี่
ไหนอะ
ปุ๊บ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 ลบลีกลบลีกลบลีก
เฮ้ยลมลีกเฮ้ยมันเห็นมึงแล้ว
Five minutes later.
อ้าวกูเป็นใคร
เฮ้ยมากูไม่เปลี่ยนเลยดิมากูไม่เปลี่ยนเลย
นั่นน่ะมันอยู่ตรงนั้นน่ะมึงมึงต้องเปลี่ยนแล้วมึงต้องใช้ความเร็วพี่ มึงต้องเปลี่ยนแล้วใช้ความเร็วเลยแหละ
<laughs>
เกมสุดมัน พวกกูเข้ามาแค่เปลี่ยนเสื้อกับเล่นกับเส้นเอง
เหนื่อยเฮ้ย เฮ้ยจังหวะนี้แหละหี
ขับเส้นขับเส้น ไอ้พี่รีบไปรีบไป
อีก มันเลิกยิงตัวขาว
เลิกกินตัวขาว โอ้ยกูจะเป็นลมไอ้เหี้ย แบบแม่งมันอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ยิงมึงอ่ะ
กูตัวดำไอ้เหี้ย
Five minutes later.
กูไปเล่น Life in the Thai Military ดีกว่า เฮ้ย แมปใหม่ของคนไทยอ่ะอุ้ยทุกๆอย่างเหมือนกับที่เราเคยเล่นเลยเข้าไปมันยิงเราตายหาแน่แถมยังซื้อยศเหมือนกันเลย
ทดสอบไหมบุมทดสอบสังคมอ่ะ
เออทดสอบสังคมดิ
เออยืนแบบตรงเนี้ยพี่บูมาแล้วอ่ะ ถ้ามันมีคนเดินมาทักปุ๊บเราเดินเข้าไปเลยไหม
เราจะเดินเข้าไปเลย
เออขออนุญาต
<laughs> ขอบัตร
เฮ้ยพูดอย่างนี้เลย
มันยิงหมวกกูตกเลย
ขอผ่านแล้วก็วิ่งเข้าไปเลยอะ เฮ้ยไม่ต้องขออนุญาตเลยอ่ะโอ้โหมึงดูสกอร์กองทัพบกเลยกองทัพบกคิวไปยี่สิบสกอร์เลย ไอ้เหี้ยขี้ขี้หมายเลยเราลองวิ่งไปเป็นขบวนแล้วก็ตั้งรับกันไหม
ผมว่ายน้ำอยู่อะผมอยู่ในน้ำ
ไอ้ไปเขียนว่ายน้ำอยู่ตรงนั้นเห็นไหม
ผมอยู่ในน้ำอะ
เฮ้ยลงมาได้ยังไงวะ
ผมอยู่ในน้ำผมไปผมเข้าไปสะพานเนี่ยแล้วผมก็โดดขวาลงเลยโดดซ้ายโดดขวามันยิงไม่ค่อยแม่นพวกเนี้ยผมโดดซ้ายโดดขวา
เฮ้ยมันเล็งเราอยู่อ่ะดูดิ
ดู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 ฮึบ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 เฮ้ยฮึบฮึบฮึบ
ผมโดด ผมโดดโดดซ้ายโดดขวามันยิงไม่ค่อยแม่นแต่มันยิงไม่ค่อยแม่น
ฮึบฮึบเอาพวกหนูพวกหนูพวกหนูฮึบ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 โยกหลบ
อ้าว บุกไปเลยดิ
โดดซ้ายโดดโดดซ้ายโดดขวาโดดซ้าย
โยกหลบโยกหลบโยกหลบ
เฮ้ยบุ้มกูไปแล้วกูไปด้วยกูไปด้วย
โดดขวามันยิงไม่แม่น มันยิงไม่แม่นยิงไม่แม่นรีบรีบรีบถึงถึงปลายสะพานรีบมาขวา <laughs> รีบมาขวา
ไอ้โดดเลยโดดเลยดำน้ำเลย
โดด โดดซ้ายโดดขวาพี่มันยิงไม่แม่น
อ๋อไอพวกนี้มาเล่นในมือถือมาเล่นในมือถือเด็กน้อยเด็กน้อย
มันยิงไม่แม่นมันยิงไม่แม่นโดดซ้ายโดดขวา
ไม่ไม่โดดแล้วโดดลงน้ำมันโดดลงน้ำมัน ทำไงอะทีนี้
ดูคนนี้ดู
อ้าวยืนยืนทำอะไรกันเฮ้ยสอดแนมไหม
ไอ้สัตว์แดง อายิงไม่
ดำน้
อ่า
ตาย
ำดำน้ำ
ทำไงทำไง
อ้าวพวกกูอมตะ ไอ้พวกกูอมตะ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันดึงมันดึงมันดึง
แย่แล้วไอ้ผมสอนชื่ออย่าให้เห็นไอ้ผม
ผมโดนดึง
ไม่เห็นชื่อหรอกดึงไม่ได้
ผมจะโดนสังหาร
แล้วถ้ากูยืนอย่างเงี้ยทำไงมันจะยิงกูได้ปะแบบมันจะติดกำแพงปะ
ไม่ติดไม่ติดมันยิงทะลุมาแน่เว้ย
อ๋อเหรอ มันจะสังเกตปะ
ไอ้ไอ้ทหารข้างหลังเรามาไงวะพี่ข้างหลังทหารใต้ตีนมึงอะ
บุ้มบุ้มบุ้มมันไม่สังเกตหรอกกูอยู่ข้างบนเนี่ย
มันบอกว่าไหนดี
เฮ้ยมาละ
พยายามจะยิงปลายมึงกูแม่งกูดำใส่เลย
ไอ้บูมไม่มีใครเห็นกูเลยดูดิ
เออมึงแม่งเสาไฟฟ้าไอ้เหี้ย
เอ้ย
กูกูเป็นอมตะ
เออถ้ามันไม่มีเมลีก็ทำ
กูหายตัวอยู่
เอ้ยเกยเลย
กูหายตัวอยู่
ไอ้เหี้ยแค่นี้พวกกูก็สนุกแล้วไอ้เหี้ยแค่พวกกูได้เล่นแค่นี้ ผู้ใหญ่อะพวกกูก็มันแล้ว
Five minutes later.
ไอ้กูเห็นมึงกูเห็นมึง ไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
ไอ้มันเล่นอยู่มันยิงมา ไอ้เหี้ยอะไรยิงกูทำไมกูอยู่นอกรั้วไอ้ควาย พี่มึงมาดูมันดิมันวิ่งมาหากูแล้วไอ้เหี้ย
เห็นละ
นอกรั้ว นอกรั้วไอ้ไฟ กูอยู่นอกรั้วไอ้ ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งเป็นทหารเป็นวะเนี่ย โอเคไม่เล่นเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการวิททีวีแล้วก็ Roblox Keyword Around the World ของเราวันนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับนะก็สำหรับใครเนี่ยจะเล่นแบบเราก็ลองไปค้นหา keyword แปลกๆกันดูก็อาจจะได้เล่น map ชั้นนำกันนะจ๊ะก็สำหรับใครนะครับนะที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปในตะกี้ด้วยจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
ไม่